อดีตครูชาวอินโดนีเซียรายหนึ่ง ตัดสินใจ
Hijabnya kita mau kondangan nanti ketinggalan.
เปลี่ยนอาชีพมาจับธุรกิจแฟชั่นสำหรับหนึ่งในสัตว์เลี้ยงแสนรักของคนทั่วโลก และนำเสนอแนวคิดคอสเพลย์อันเป็นเอกลักษณ์จนกิจการรุ่งเรืองน่าจับตามองอย่างยิ่งครับสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าเฟรดี ลูจิน่า พริอาดีวัย 39 ปี ตัดสินใจยุติบทบาทแม่พิมพ์ของชาติ แล้วหันมาลองทำธุรกิจหลายอย่าง จนกระทั่งได้มาลองทำงานด้านแฟชั่นน้องแมว ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากลูกพี่ลูกน้องหลายคนของเขาที่รักแมวเป็นจิตใจ เฟรดีบอกกับผู้สื่อข่าวว่าที่ผ่านมาตนได้ออกแบบชุดคอสเพลย์หลากหลายแนว ให้ถูกใจเจ้าของที่มาพร้อมกับความต้องการที่ต่างกันไป โดยได้นำเสนอชุดแนวใหม่ที่ไม่ค่อยคุ้นตากันในตลาด เช่น ชุดซูเปอร์ฮีโร่เทพเจ้าสายฟ้าธอร์และซูเปอร์แมน รวมทั้งชุดคอสเพลย์ที่คนนิยมสวมใส่กันอย่างชุดนางพยาบาล หรือแม้กระทั่งชุดเสื้อผ้าสำหรับสตรีชาวมุสลิมพร้อมผ้าฮิญาบเป็นต้น
Kalau idenya sendiri itu dari saudara, dari keponakan, dari kakak yang memang
เฟรดียอมรับว่าตอนที่ลูกพี่ลูกน้องแนะนำให้ลองทำชุด คอสเพลย์น้องแมวขายนั้นตนคิดว่าเป็น
awalnya mereka suka kucing, terus kasih masukan ke saya,
แนวคิดที่แปลกอยู่
ya saya juga anggapnya
แต่เมื่อได้ลงมือทำเต็มตัวกลับพบว่าเป็น ธุรกิจที่สนุกที่ได้เห็นน้องแมวในชุดแฟนซีแปลกตาทั้งหลายครับ
agak-agak aneh gitu kan.
อดีตครูหนุ่มผู้นี้เริ่มกิจการคอสเพลย์น้องแมวมาตั้งแต่เมื่อ 3 ปีก่อนในเมืองบอกอ ซึ่งตั้งอยู่ทางใต้ของกรุงจาการ์ตา โดยเขาเป็นคนตัดเย็บทุกชุดเอง และในปัจจุบันสามารถหารายได้เดือนละ 3 ล้านรูเปีย หรือประมาณ 210 ดอลลาร์ ถ้าสามารถตัดเย็บได้วันละ 4 ชุดเป็นอย่างต่ำ ส่วนสนนราคาค่าชุดที่เฟรดี้คิดกับลูกค้านั้นมีตั้งแต่ 6 ดอลลาร์ไปจนถึง 10 ดอลลาร์ครับ รอยเตอร์สได้พบกับริสมาซานดราอิราวาน ลูกค้ารายหนึ่งของเฟรดี้ซึ่งบอกว่าเธอได้ซื้อชุดให้กับโซกันแมวของเธอไปแล้วอย่างน้อย 30 ชุด และยังเพิ่งสั่งชุดใหม่ๆสำหรับงานเทศกาลพิเศษเช่นตรุษอีดหรือฮาริรายอ และเทศกาลคริสต์มาสเรียบร้อยแล้วครับ
Satu sih buat lucu-lucuan, karena kan Sogan juga kan punya TikTok.
ริสมากล่าว ว่าการได้หาซื้อชุดน่ารักน่ารักให้น้องแมวของเธอช่วยคลายเครียดได้มาก
Jadi ya dipakai biar apa sih?
และเธอยังได้สร้างบัญชี TikTok ให้โซกันอวดชมชุดทั้งหลายจนมีผู้ติดตามกว่า 50,000 คนแล้วด้วย อย่างไรก็ตามไม่ใช่มีแต่ผู้ชื่นชมและชื่นชอบผลงานของเฟรดดี้เท่านั้นนะครับ แต่มีผู้ที่ออกมาแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์เขามากมายผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทั้งหลาย โดยกล่าวว่าการจับน้องแมวมาแต่งตัวเหมือนมนุษย์นั้นเป็นเรื่องโหดร้ายทารุณสำหรับประเด็นนี้กลุ่มพิทักษ์สัตว์บางกลุ่มพยายามสื่อสารคำแนะนำให้แก่เจ้าของสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย ให้หมั่นสังเกตสัญญาณใดๆก็ตามจากน้องแมวหรือน้องหมาที่ถูกจับแต่งตัวตามใจเจ้าของ ว่ามีอาการเครียดหรือไม่สบาย เพราะต้องสวมใส่เสื้อผ้าทั้งหลายหรือไม่ครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุสลดและการทารุณกรรมสัตว์เลี้ยงขึ้นครับ